ถ้วยกาแฟเลย อย่างผมชอบเอสเปรสโซ่นะผมก็จะเอาแค่ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับวันนี้พบกับโซ่รีวิวของนะฮะวันนี้เรามารีวิวนะฮะเครื่องกาแฟนะฮะเครื่องกาแฟอัตโนมัตินะฮะ ยี่ห้อ Homu นะฮะซึ่งเป็นที่นิยมในตอนนี้นะฮะ เครื่องกาแฟตัวนี้นะฮะให้แรงวัตต์อยู่ที่ 730 ถึง 870 วัตต์นะฮะ สามารถทำได้
มีไข่
หลายอย่างเลยนะฮะนี่ตามรูปนี้มีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นะฮะเพราะมันมีที่เป่าฟองให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันภายในเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ
มันเป็นคู่มือหรือเปีล่า
ม คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะฮะ
ว้าว
ว้าว มีอุปกรณ์ให้ครบเลย
กระทัดรัดแบบน่ารักมากเลยอะ
ใช่
เหมาะกับบ้านเรามากเลย
นี่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลองประกอบให้ดู
โฮโมนะคะทุกคน
ตอนนี้กำลังได้กระแสนิยมมากเลยนะเครื่องตัวนี้กระทัดรัดราคาก็ไม่แพง
มีขายที่ไหนคะ
ที่ Lazada นะฮะ Shopee Lazada
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะบนคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนสามารถกดนะคะคลิกลิงก์ไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ
นะครับแม่กี้สุดตกใจเลย
เหรอ
สุดตกใจเลย
ป้าทำหล่นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นช้อนตักกาแฟนะฮะ ตัวนี้ เวลาตักกาแฟเสร็จแล้วก็จะกดแบบนี้นะฮะนี่เราก็จะมาใส่แบบนี้
อ๋อ
มากดกดกดให้แน่นแล้วจะใส่แบบนี้
อ๋อ
นี่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลา นี่อันนี้เป็นที่ใส่กาแฟนะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองกันใช้จริงโดยใช้กาแฟนี่ กาแฟอเมซอนนะฮะสั่งมานี่เป็นเม็ดกาแฟคั่วบดนะฮะนี่บดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราต้องเปิดฝาข้างบนออกก่อนเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นที่ใส่น้ำนะฮะ เดี๋ยวเราเติมน้ำกัน เติมไปประมาณแก้วหนึ่งก็พอนะไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ปิดฝา
อืม
ตรงนี้หมุนไปให้ไฟมันขึ้นนะฮะ นี่
อย่างนี้เหรอ
ครับ รอสักครู่นะฮะให้ไฟแดงทำงานสัก5 นาทีนะฮะ นี่นะฮะเราใช้กาแฟของ อเมซอน นะฮะผมสั่งมาจากแก๊ปฟู้ดนะฮะให้มาส่งรวมค่าส่งแล้ว135 บาทนะฮะ นี่ข้างในจะเป็นซองแบบนี้นะฮะบดมาให้เรียบร้อยนี่เป็นซองลักษณะแบบนี้ นี่ฮะ ชงต่อครั้งต่อหนึ่งซองนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเทใส่กันเลย ซองออกมาเลยนะฮะ กดซองมาเลย นี่ฮะ จะเป็นเมล็ดกาแฟนะฮะ แล้วก็เทใส่ ใช้ตรงนี้กด ให้แน่น นี่ฮะไม่ต้องให้แน่นมากก็แค่หนึ่งไม่ต้องออกแรงเยอะสองให้มันเป็นลักษณะนี้ฮะ นี่ เราก็ ใส่นี่ นะฮะ นี่นะฮะกาแฟจะ ไหลออกมาตามนี้นะฮะเนี่ย ถ้าเราหมุนเปิดกาแฟแล้ว กาแฟตามที่ต้องการนะฮะอย่างนำกาแฟออกมาเลย นะฮะ เทเข้า ถ้วยกาแฟเลยอย่างผมชอบเอสเปรสโซ่ผมก็จะเอาแค่ประมาณนี้แหละ กาแฟดำไม่ผสมอะไรเลย เรียบร้อย หอม อย่างเงี้ยฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าคนถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะรีวิวอะไรต่อไปเราไปติดตามรับชมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณมากครับ